สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทริปคนบ้าที่ชอบหนีงานเที่ยว วันนี้จะพาทุกคนขับรถไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านกันครับ
รองเท้าสีขาว ดูสภาพแต่ละคน ทุกคน ตอนนี้ฝนตกทุกคน ต้องค่อยๆไปนะครับ วันนี้ผมว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลนะทุกคน
ผมได้ก้าวเข้าสู่วงการของนักเดินทาง และเล่าเรื่องประสบการณ์ในระหว่างการเดินทางให้ทุกคนได้รับรู้ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องออกมาได้ดีแค่ไหน ผมอยากเดินทางไปทุกจังหวัดทุกอำเภอในประเทศไทย และที่บ้านเกิดของผม ด้วยการเดินทางที่ผมไม่ต้องแพลนอะไรมากมายอุปสรรคของการเดินทางในช่วงหน้าฝน เราก็จะได้เจอกับพายุฝน ที่จะเป็นตัววัดใจของเราได้เป็นอย่างดี ว่าเราจะถอดใจในระหว่างการเดินทาง หรือจะเดินหน้าต่อไปให้ถึงจุดหมาย
Our hearts
ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองตะอันหอมนะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ ฟังจากแถบมาอีกทีนึงเหมือนกัน <laughs> บรรยากาศโคตรโคตรดีเลยอ่ะทุกคนดูบรรยากาศ อันนี้คือคลองนะขวามือคือคลอง
ถึงแม้ว่าเราจะเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีในการเดินทางแต่เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าทางข้างหน้าเราจะเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างที่จะเข้ามาทดสอบตัวเรา แต่เมื่อเราผ่านจุดนั้นไปได้เราก็จะได้เจอกับสิ่งสวยงามที่รอเราอยู่
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be.
ผมเพิ่งจะรู้ว่าการที่คนเราเดินให้ช้าลง และหยุดคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มันทำให้เราคิดอะไรได้หลายๆอย่าง เช่นกับผมที่ออกเดินทางในวันนี้ ผมรู้แค่ว่าจุดหมายปลายทางผมคือตรงไหน แต่ผมก็ไม่ได้เร่งรีบเพื่อที่จะไปให้ถึงจุดหมายในเวลาที่เท่าไหร่
The moonlight, the summer sky.
ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหนนะหรือว่าผมยังขับ ยังขับไปเรื่อยๆอยู่นะทุกคนฝนก็ตกปรอยๆไม่หยุด
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
ตัดจอก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ นครนายกแล้วนะทุกคน อยู่แยก อะไรนะอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะเลี้ยวขวาไปอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เลี้ยวซ้ายไปก็อำเภอ องครักษ์ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปตรงโน้น ตอนนี้ผม ไม่รู้มาทางไหนนะ ผมงงไปหมดแล้วแอบพามาเดี๋ยวถาม นะครับผมจะไป เขื่อนขุนด่าน ไปนี่ได้ใช่ไหมครับ
ไปได้จ้ะ
ไปได้ใช่ไหม
ไป
อ๋อจะไปท่าเรือตรงท่าเรือนะครับ
ขุนด่านประการ
ครับผมขุนด่านปราการชล
เดี๋ยวจะเป็นไปตรง
อ๋อ
ไปทางนู้นเลยสะพานวัดอะไรไปแล้ว เข้าไปมันจะมีสี่แยกอ่ะไอเราไปทาง
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับมาครั้งแรกก็เลยยังงงๆ <laughs> กลัวแมปมันพามาผิดครับ
อ๋อไม่ผิดหรอกแต่รถใหญ่นี่มาต้องขับตรงเนี้ยหลายคันเลย
อ๋อ
คือ ลอดสะพานไม่ได้
คือมันลอดไม่ได้ใช่ไหมรถตู้ทึบอะไรนี่ใช่ไหมครับอ๋อ
สูงมันสูงอ่ะ
<laughs>
ทำที่ด้านธรรมดาไปได้
ครับขอบคุณครับ
จ้า
การสอบถามเส้นทางมันเป็นเรื่องปกติของนักเดินทาง
ถามเส้นทางเป็นที่มั่นใจแล้ว
เมื่อเราเดินทางไปในที่ที่เราไม่เคยไป
ลุยต่อ
เราจอดสอบถามเส้นทางกับคนในพื้นที่ เพื่อเพิ่มความมั่นใจ ในการเดินทาง ย่อมดีกว่าที่เราจะเชื่อใจแมปเพียงอย่างเดียว เพราะบางครั้งแมปก็พาเราออกนอกทาง และไปหยุดอยู่อีกที่ที่ที่เราไม่ได้ต้องการที่จะไป
เดี๋ยวให้ทุกคนดูนาข้าวนะเขียวสวยมาก เดี๋ยว นี่ สวยมาก สองฝาก สองข้างทางเลยทุกคน
ผมได้ขับรถผ่านเข้ามากลางทุ่งนาของชาวบ้านที่นี่ โดยที่ผมเองก็ไม่รู้เลยว่าที่นี่คือที่ไหน แต่ที่ผมรู้คือสองข้างทางเต็มไปด้วยทุ่งนาข้าวสีเขียวของชาวบ้านที่นี่
นักท่องเที่ยวเยอะมากรถเต็มลานจอดเลย ใกล้แล้วครับครับผม สวัสดี ทุกคนตอนนี้ผมเพิ่งจะมาถึงนะไม่รู้กี่โมงแล้วน่าจะประมาณเที่ยง มาถึงสายมากเพราะแวะนู่นแวะนี่ แต่ว่านักท่องเที่ยวโคตรเยอะ ดูรถ เยอะมาก เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วเรือกันแล้วก็จะได้นั่งเรือ ชมเขื่อนขุนด่าน ขอโทษนะครับ สวัสดีครับ มารับบัตรคิวครับ ด้านนู้น ติดต่อรอบ หนึ่งคนครับ ครับ แล้วไปยังไงต่อ <laughs> ได้บัตรคิวแล้วไปยังไงต่อ ตลาดภู ตลาดภูอ๋อ มาครั้งแรกก็เลยงง
ก่อนมาก็ศึกษาไปประมาณ3-4คลิป
ๆเอาเหรอครับ
ใช่ฮะแล้วก็ถามคนในกลุ่มจุดกางเต็นท์ว่า ต้องเตรียมตัวยังไง
อ๋ออันนี้คือจะมากางเต็นท์หรือ
ไม่ฮะ
ไม่ใช่ไหมอ๋อจะกลับ
ล่องเรือเช้าเย็นกลับใช่ครับ
อ๋อจะกลับเย็นนี้
ของผมต้องทำงานพรุ่งนี้ต่อ
อืม
ไม่ได้หยุดเหมือนเขา
ครับผม
คนเยอะเนาะวันอาทิตย์
ใช่ใช่ ไม่คิดเลยว่าคนจะเยอะขนาดนี้เห็นว่าคิดว่าฝนตกแล้วคนน่าจะน้อยอะไรแบบเนี้ย
ไม่เลยฮะ
<laughs> ไม่เลย ไม่เป็นอย่างที่คิด
เมื่อกี้ลองโทรไปถามเรือแบบเหมา
อือฮะ
เรียก6,000
13อยู่ไหมคะ13บัตรคิวที่13อยู่ไหม
ใน ใช่ในคลิปในเพจ
เขา
ค่ะคืนบัตรคิวเลยค่ะ
1,000เดียวถ้าเหมานะ
14ค่ะ 14
อ๋อแต่
ไม่เกิน1,700
เมื่อก่อนอ่ะผมดูอ่ะว่าเหมา2,000นะ
ประมาณเนี้ยพี่ไม่เกินนี้
อืม 2,000
ขนาดคลิปของพลอยอะ
โอ้วันนี้ขึ้น 6,000เลย
เมื่อผมเดินทางมาถึงที่นี่ ผมก็ได้เจอเข้ากับน้องสองคน เราทั้งสามคุยเข้ากันได้ดีและตกลงที่จะลงเรือลำเดียวกัน
สูง เหมือนขึ้นภู ใช่อุ้ยแต่เขาก็ไปกลับกันเร็วเนาะ
อันนี้คือ เพื่อน เพื่อนของเราที่จะร่วมทริปในวันนี้ <laughs>
เบอร์อะไรนะ26ใช่พี่
หืม
เบอร์26ป่ะ
เออยังไม่เห็นเบอร์เรือเลยนะ มันไกลเกินอ่ะสายตาผมสั้นด้วยป่ะ <laughs> กำลังลงไปเรือ ชันมาก นี่คือเพื่อนเพื่อนใหม่ของเรา ที่จะร่วมชะตากรรม
แบกหนูขึ้นด้วยนะ
<laughs>
อ๋อก็ไม่ไอ้นี่มากแต่ว่าเหนื่อยน่าจะเหนื่อย
เหนื่อยตอนขึ้นแหละ
มันดีตรงที่บันไดมันดีใช่มันใหญ่มันดี
ถ้าอันเล็กๆแบบติดๆกันอันนั้นเหนื่อย
ครับ ใช่ เอา
หมดแค่นี้แล้ว
โอ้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  นั่งนี่ไหม เอาใคร เอาเหรอ ไปเรียน
ไป แฟนอยู่
อ๋อ เอาคิดว่าคนนี้แฟน
อันนี้พี่
เอาเหรอ คิดว่าแฟนมาเนี่ย
อันนี้พี่ค่ะพี่
อ๋ออันนี้พี่
รู้จักกันนานแล้ว
อ๋อ อ๋อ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  ก็คือแฟนเป็นคนฮ่องกงหรือว่าอ๋อ
กลับมาเดือนหนึ่งแล้วกลับมาใหม่
เอาเหรอครับ เดี๋ยวมีโอกาส จะไปเที่ยวฮ่องกง
ได้ค่ะได้แต่ว่า ภาษี ไอ้ค่าครองชีพเขาสูงมาก
เอาเหรอครับ
กินข้าวจานหนึ่งประมาณ700อ่ะ
โอ้ ร้องโอ้เลย
ลงได้แล้วเหรอ
ลงได้เลยครับ จืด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 โอ้ ก็เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่
ลื่นอยู่นะ
<laughs> โอเค
ไปตรงไหนก่อน
เอาต้องให้คนเคยมาพาไป
เขื่อนขุนด่านที่นี่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์ค จุดหลักๆของนครนายก จะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนกันมาตลอดทั้งปี หน้าแล้งเดือนเมษาพฤษภานักท่องเที่ยวมักจะพากันมาเล่นน้ำคลายร้อนอยู่ตรงท้ายเขื่อน พอถึงหน้าฝนเข้าพรรษาแบบนี้นักท่องเที่ยวมักจะพากันนั่งเรือข้ามมาถ่ายรูปที่เขาช่องลม ที่มีธรรมชาติสีเขียวสวยงาม
อันนี้ก็คือทางเดินไปน้ำตก ก็จะ โอ้ <laughs> ทีมงานเราก็จะอยู่ตรงนั้น อันนี้ลงได้ไหม ลงน้ำแล้วเว้ย
การที่เราได้มาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ มันทำให้เราลืมเรื่องราวหลายๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต คอยกัดกร่อนจิตใจเราได้เป็นอย่างดี อย่างที่ผมเคยได้ยินมาหลายๆคนจะชอบพูดว่า ธรรมชาติจะเป็นยารักษาให้เราเอง
เอาเหรอ ที่ว่าใช่ภูเขาที่ว่าลมแรงๆนั่นหรือเปล่า
ใช่ตอนหนูไปลมแรงมากเลยเต็นท์ตีลังกา
อ๋อ เห็นเขาไปกันเยอะอยู่
หนาวมาก11 องศา
อืม เดี๋ยวมีโอกาส
ว่าตักน้ำอาบเอง
<laughs> เอาเหรอ
ใช่
แล้วข้างบนนั้นมีห้องนงห้องน้ำไหม
มีห้องน้ำใช่แต่ว่าเราต้องมาตักน้ำ
อ๋อเหรออ๋อ
พยายามเหยียบตรงที่มีหญ้านะพี่
ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินลงไป ที่จะไปหาเรือ ตรงนั้นนี่คือเรือนำเที่ยว ตรงนั้นก็มีนักท่องเที่ยว เยอะ ตอนนี้เรากำลังจะไป จุดที่สอง <laughs> เรือซิ่ง ตอนนี้ถึงจุดที่สองแล้ว
ใส่ปิ๊งเลย
<laughs>
โดดแล้วล่ะ
นี่คือจุดที่สอง <laughs> จุดที่สองที่ ก็คือจุดสุดท้ายนั่นเอง ที่เราจะ มาเดินเล่นตรงนี้
โอ้แลนด์มาร์กเลยคนขายของนะ
มีครับมี ร้านค้า
พอมาถึงที่นี่ผมก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงที่จะให้เข้ากับธรรมชาติสีเขียวที่สวยงามณที่แห่งนี้ ผมอยากจะปล่อยให้ธรรมชาติบรรยายตัวของเขาเอง โดยที่ตัวผมแค่ถือกล้องแพนไปรอบๆให้เพื่อนๆได้ชม
อยู่กับธรรมชาติแบบ สุดยอดสวย
ก็รอจนกว่าจะสุกไง
สวยสุด ตอนนี้ให้ตากล้องจำเป็นถ่าย อันนี้เขาสุดแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ เราต่อคิวตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็สวย
อ๋อโอเค ไหนอะ คนของเรา ดูผู้คนตรงนั้น ยังไงก็ได้เหรอ
แต่มันตาม
เอาไง โอเค <laughs> อืม
ได้ไหม
น้องว่าได้ก็ได้หมดแหละ
น้องมาได้พี่ก็ได้
<laughs> น้องว่าได้พี่ก็ได้ ลองนับดู รองเท้าเขาพร้อมมาก
เวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปไวเสมอ เช่นกันกับทริปในวันนี้
กี่ขั้นเนี่ยนับไปยัง
ซึ่งเราทั้ง3คนก็ไม่รู้ว่าจะได้วนกลับเข้ามาเจอกันอีกเมื่อไหร่ ผมพยายามที่จะเก็บภาพเราทั้ง3คนไว้ให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นที่ระลึกในการที่เราได้มาเจอกันในครั้งนี้
ถึงแล้ว ผู้ประสบภัย
อย่างน้อยเราก็ได้เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาสั้นๆก็ตาม
ผู้ประสบภัย
แต่มันก็สนุกนะ
ใช่
ได้ feel ไปอีกแบบพี่
นั่งกินเบียร์ตากฝนตอนกลางคืน
ประสบภัยไงก็ได้ขอให้ไม่น่ากลัว ตรงนี้มันเหวนี่หว่า
ใช่ อร่อยอยู่นะ
ใช่ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อย หิวด้วยแหละ
ขนาดนั้น ทุกอย่างผมไปโคตรบ่อยเลยคนเดียว
ใช่ เอาเหรอ
แต่ส่วนมากผมชอบวัดพระศรีสรรเพชร
อืม
ปราสาทสรรเพชรนะครับ
ฮอน
คือไปแบบไม่รู้อะไรไง
พี่ใส่เพลงไหม
เหมือนว่าใส่ดนตรีอยู่นะไม่แน่ใจ
Hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the Pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.